Where are you going? Where are you going? Come on, let's go walk. Let's go walk, chick. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บผลกระบองเพชร มีถุงไปแล้วก็ที่หนีบที่เป็นเหล็กเนาะ เพราะว่ากระบองเพชรมันมีโคน มันมีหนาม เราก็จะพากันไปดูผลกระบองเพชร มาดูผลเล็กๆกันก่อน ทุกคนนี่คือผลเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผลเล็ก นะที่มันเป็นหนาม เราจะ ให้เมลิน่าช่วยก็คงจะไม่ไหว อยู่ตรงนั้นก่อนนะเมลิน่า ตอนนี้ เก็บ นี่นะคะทุกคน เก็บให้ดูเลย มันมีหนามนะทุกคนเห็นไหม นี่คือมันสุกแล้วนะ นี่แหละค่ะ นี่สุกแล้วนะ มันก็ช้ำๆหน่อยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บลูกใหญ่ นี่คือลูกเล็ก เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยหนอ นี่เห็นไหม5 ลูกพอโอเคเดี๋ยวเก็บใส่ถุง จะให้ทุกคนดูภูเขาด้วยนะ เมฆลอยต่ำเดี๋ยวฝนก็จะตกลงมาอีกนะคะทุกคน Come on honey let's go อ้าวลูกถือโทรศัพท์ออกมามันไม่มี Wi-Fi นะเนี่ยโทรศัพท์ตัวเนี้ย Come on honey let's go you go walk honey let's go honey let's go ได้ออกมาข้างนอก ได้ออกมาเดินนางก็ดีใจ วิ่งไปก่อนหน้านั้นละเห็นไหม แม่จะเดินตามไม่ทันนะนี่สูบเอา แต่นางก็ยังดีหน่อยนางวิ่งอยู่บนฟุตบาท นางไม่วิ่งลงบนถนน You wait for mommy honey เดี๋ยวเรา เดินกันไวๆเลยนะไปเก็บที่ พุ่มใหญ่ๆลูกใหญ่ๆกัน Stand up honey ตอนนี้เราก็เก็บผล กระบองเพชรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ได้มาแล้วนะ รอที่ว่าเราจะนำไปผ่า ผลกระบองเพชรว่าข้างใน มันมีลักษณะยังไง โอเคนะคะทุกคน
ระหว่างทางเราก็ได้ตุ๊กตา เพื่อนบ้านเขาชอบเราก็เลยให้ตุ๊กตามา เรียกไปเอาประจำเราก็เกรงใจ ตากับยาย เขาจะขาย garage sale แล้วเขาก็จะ ได้ตุ๊กตา Get inside the house. Get inside the house. เจอน้ำ ทิ้งหอดตุ๊กตา น้ำไหลลงมาจากภูเขา ว้าว Let's go. Come on. Go up there. Go up there. Up, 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 up. Let's go up. Come on. ตอนนี้จะเป็นช่วงผ่า ผล กระบองเพชรให้ทุกคนดูเนาะ ว่ามัน ข้างในมันมีลักษณะยังไง ไม่ได้เอาขนออกนะ เนี่ยค่ะ แต่ที่เขาขายเขาก็จะปัดขนออกนะทุกคน ไม่รู้วิธีของเขาเหมือนกันว่าเขาทำยังไง เราจะขยายขึ้นมาอีกนะ ให้ทุกคนได้เห็น กันชัดๆเนี่ยค่ะ เก็บมาเยอะอยู่นะ ก็ทั้งผลเล็ก ผลใหญ่ นี่ผลเล็กนะ ก็จะสีอีกแบบหนึ่งทุกคนเห็นไหม คนละสายพันธุ์กัน ตัวนี้แบบหูยาว ตัวนี้แบบหูกระต่าย หูเล็กๆ เนี่ย โอเค เดี๋ยวจะ ลองเอามาผ่า สักผล อันนี้แล้วกัน ต้องคีบไว้นะ เพราะว่า มันก็ไม่ถนัดอีกนั่นแหละ โอ้ย นี่ค่ะ ผ่าลงไป มันก็จะดังกึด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  เห็นไหม ข้างในมีเมล็ด ที่ คล้ายๆกับ แก้วมังกร เดี๋ยวลองชิม โอ้โห เปรี้ยวมาก เปรี้ยว อ้าว เปรี้ยว แล้วก็จะผลน้อย ผลน้อยที่คิดว่ามันสุก งอมได้ที่ ผลน้อยนี่น้ำ เยอะเหมือนกันนะ นี่ค่ะ โอ้โห เมล็ดเยอะมาก เห็นไหม เมล็ดเขาจะแตกต่าง เห็นปะ ผลเล็ก เมล็ดเขาแตกต่างมาก เห็นไหมคะ เนี่ย เมล็ดเขาจะแตกต่างมากเลยนะทุกคน เห็นไหม ชัดเจน ใครไม่เคยเห็นผลกระบองเพชร เนี่ยแหละ เมล็ดข้างในผลกระบองเพชร เห็นไหม ผ่าให้ทุกคนดูแล้วนะ แล้วมันจะมีผลใหญ่กว่านี้นะทุกคน ข้างในนี้เป็นแบบ แก้วมังกรเลย เนื้อขาว อันนี้ก็ ดูนะ เนี่ยค่ะ มันเปรี้ยวมาก ไม่กินนะคะ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผลใหญ่กว่านี้ แล้วเมล็ดมันนี่แบบ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ไม่รู้กินไปอะไร กินเมล็ดมันเหรอ แต่ที่เห็นผลใหญ่ๆนะ ที่เห็นในคลิปวิดีโอที่หลายๆคนเขาผ่านะ มันจะ เป็น เนื้อแก้วมังกรเลยนะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นผลกระบองเพชร แต่เราก็เอามาผ่าจริงๆ เห็นปะ เห็นเมล็ดมันปะ เปรี้ยวมากเลยนะ นี่คือสุกได้ที่ของเขาแล้วอะ แล้วจะมีสุกกว่านี้อีกไหม ถ้ามันสุกกว่านี้ข้างในมันก็คงไม่ได้แล้ว เห็นปะ เนี่ย ผ่าให้ทุกคนดูนะ เนี่ย เห็นปะ แต่มันเปรี้ยวนะ โอ้โห โคตรเปรี้ยวเลย เหมือนมะขามเปรี้ยวอ่ะ เมลิน่ากลับมาถึงบ้านเมลิน่าก็หิวขนม เนี่ย เห็นปะ เหมือนแก้วมังกรไหม มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นเหมือนแก้วมังกรเลย จะผลใหญ่กว่านี้ อันนี้ผลเล็ก
Mommy.
เนี่ย
Me.
ทั้งลูกที่เก็บมาเป็นแต่แบบเนี้ย คิดว่าเลือกมาใหญ่สุดแล้วนะ
Mommy.
เนี่ย ทั้งลูกผลที่ผ่าออกมาก็เป็นแบบเนี้ย เนี่ย เห็นปะ เนี่ย
Mommy.
มาผ่าให้ทุกคนเห็นนะ นี่คือผลของ กระบองเพชร
Mommy. Mommy.
Yes, honey. What do you want?
I'm here.
Orange juice. Okay. ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เข้ามาดู การผ่าผลกระบองเพชรด้วยกัน ว่าข้างในผลกระบองเพชรมันมีลักษณะยังไง นะ แล้วจะเป็นกระบองเพชรอีกตัวหนึ่งที่ขายลูกเท่ากำปั้น ขายในตลาด ตัวนั้นน่ะ กินได้ แล้วก็ข้างในผลกระบองเพชร ก็จะเป็น เนื้อสี เนี้ยแหละนะคะ เนื้อเท่าที่เห็นเนี่ยแหละนะคะ มันกินได้แต่ว่าเรา ไม่กล้ากิน เราไม่กล้ากินอ่ะ มันไม่เป็นเนื้อขาวเหมือน แก้วมังกรนะ เราไม่กล้ากินอ่ะ เรากลัว ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ ฝากกด ติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ด้านล่างด้วย ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า